สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็มาแบบงงๆนะคะ พอดีไม่ได้ตั้งใจจะไปถ่ายคลิปนะคะ พอดีสาวไปเเยี่ยมคนที่เช่าบ้านอยู่นะคะ ไปดูความเรียบร้อยของห้องเนาะ แล้วก็ไปคุยธุระนิดหน่อยค่ะ พอไปก็เห็นเขามีรถโชว์เยอะแยะเลยนะคะ เขาเป็นนักสะสมรถค่ะ ก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะขอถ่ายคร่าวๆมาให้ดูนะคะว่าเขามีรถอยู่เยอะมากขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีกี่แบบหลากสีนะคะ คลิปต่อไปนะคะ สาวก็ได้ถามเขาแล้วแล้วก็ขออนุญาตเขาแล้วนะคะว่าจะขอมาถ่ายอีกรอบแล้วก็ให้เขาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับรถให้ฟังด้วยค่ะ ว่ารถราคาเท่าไหร่เป็นรถรุ่นไหนความเร็วขนาดไหนนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาชมว่ามีรถกี่แบบกี่คันดีกว่านะคะ รายละเอียดต่างๆมาคอยติดตามในคลิปต่อไปค่ะ พอดีสาวก็เป็นคนชอบเรื่องรถนะคะ สาวชอบเรื่องรถแล้วก็เรื่องมอเตอร์ไซค์ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสสะสมแบบนี้นะคะ คนเช่าบ้านคนนี้เขาก็สะสมมานานแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาจะซื้อเป็นรถมือสองทั้งหมดนะคะ แล้วเขาก็จะมาประกอบแล้วก็มาซ่อมเองทุกคันเลยค่ะ เขาจะซื้อที่คนอื่นลงขายใน eBay นะคะ หรือลงขายในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มันพังแล้วแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้ว เขาซื้อมาเขาก็จะมาซ่อมนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนล้อ มาเปลี่ยนอะไรนะคะทำให้มันวิ่งได้เนาะ รถที่โชว์ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรถที่ ใช้รีโมทนะคะ แล้วก็จะมีความเร็วมีความแรงที่แตกต่างกันค่ะ สาวก็ชอบนะคะ ก็เลยขอเขาถ่ายวิดีโอนะคะ เขามีสะสมเยอะแยะเลยค่ะ มีหลากหลายแบบเนาะ ก็เป็นรถที่บังคับด้วยรีโมททั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นรถแข่งแบบต่างๆนะคะ เป็นแบบรถเก๋งที่เขาเรียกรถแข่งแบบเลี้ยวโค้งนะคะ อันนี้เนาะ ส่วนรถเร็ว รถแข่งแบบความเร็วนะคะ ที่เหมือนใน Formula Formula I อันนั้นก็แบบนี้นะคะ เขาก็จะมี แบตเตอรี่นะคะ อันนี้เนาะ ที่เขาทำไว้ อันนี้ก็จะฝุ่นเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าสาวไม่ได้บอกเขาล่วงหน้านะคะ เขาก็ไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ อันนี้ก็คือที่เขาซ่อมแล้วแล้วก็ตั้งโชว์ไว้นะคะ ก็จะมีรถแข่งที่แบบความเร็วแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่เครื่องยนต์หรือ อิเล็กทรอนิกส์ข้างในนะคะ ส่วนล้อหรืออะไรเขาก็เปลี่ยนแปลงได้ตามที่เขาชอบนะคะ แล้วก็ส่วนโครงรถเขาก็ใส่ตาม แบบของรถแข่งแบบต่างๆนะคะ ที่ตกแต่งขึ้นมาเนาะ เขาตั้งอยู่ในห้องรับแขกเต็มทั้งห้องรับแขกเลยนะคะ สาวถ่ายเองสาวก็เริ่มงงเองแล้วนะคะ <laughs> ชมจนตาลายแล้ว เดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะ ว่ามีรถแข่งแบบไหนบ้างนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวสาวจะถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาตั้งโชว์ไว้เต็มห้องรับแขกเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบคันเล็กนะคะ เป็นคันเล็ก คันใหญ่ๆก็มีนะคะ ล้อใหญ่ๆ แล้วก็ที่แบบเร็วมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบคันเล็กนะคะ ที่แบบยังไม่ได้ประกอบนะ แบบเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนโครงเหรอ เปลี่ยนตัวตัวถังตัวตัวโครงข้างนอกนะคะ สีต่างๆเนาะ ส่วนมอเตอร์ไซค์อันนี้วิ่งไม่ได้นะคะ เป็นแบบตั้งโชว์เฉยๆค่ะ สาวเคยซื้อ chopper นะคะ ให้เป็นของขวัญคุณสามีในวันเกิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขายไปแล้วเพราะว่า <laughs> พอซื้อ chopper ให้แล้วพอเวลาเขาขับไปทำงานนะคะ ก็เกิดอาการเป็นห่วงนะคะ เขาก็ขับอยู่ปีสองปีมั้งคะสาวก็บอกว่า ถ้าเขาเองเขาก็ไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าขับไปทำงานเนาะ รถที่นี่ก็ความเร็วสูงนะคะ ลมก็แรงแล้วก็ช่วงหน้าหนาวก็จะขับไม่ได้นะคะ เขาก็เลยตัดสินใจขายไปเนาะ ตอนนี้ก็ทำงานโฮมออฟฟิศไปค่ะ ถ้าเป็นรถเล็กๆแบบนี้ <laughs> แบบเป็นรถเอาเป็นงาน hobby เล่นสนุกสนุกอันนี้สาวก็ชอบนะคะ วิ่งเล่นในสนามหญ้าหลังบ้านนะคะ เคยมีของลูกชายนะคะ อยู่สองสามคันนะคะ แล้วก็ เป็นเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์บังคับเนาะ อันนั้นก็ขายหมดแล้วนะคะ ไม่ไม่มีแล้วพวกของเล่นแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นรถรถแข่งนะคะที่เป็นแบบล้อใหญ่โช้คสูงๆนะคะ เขาจะวิ่งอยู่บนเนินเขานะคะ เขาจะแข่งกันวิ่งเลี้ยวโค้งขึ้นเนินลงเนินลงทรายนะคะ แบบนี้เนาะ ก็เวลาเขาไปฝึกไปแข่งกันก็จะเห็นอยู่ตามสนามที่ต่างๆนะคะ ที่เขาจัดไว้ให้นะคะ สาวเคยแต่เห็นนะคะ แต่ว่าสาวเล่นไม่เป็นนะคะ พวกมืออาชีพเขาเล่นเขาจะเร็วมากนะคะ เขาจะแข่งได้เร็วมาก เพราะว่ารถที่เขามีในนี้ที่เร็วที่สุดนะคะ จะเป็นอีกคันหนึ่งเดี๋ยวสาวจะให้ดู อันนั้นจะความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าเร็วมากนะคะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรนะคะ สาวต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกหรือว่าใช้คำศัพท์ผิดก็ต้องกลับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้เนาะก็เป็นแบบรถ บิ๊กบิ๊กเขาเรียกบิ๊กอะไรอะล้อบิ๊กบิ๊กอะค่ะ ที่สูงสูงที่เขาโชว์ตามงานนะคะ เป็นรถปีนไต่หรือรถโชว์นะคะ อันนี้เนาะล้อบิ๊กบิ๊กโช้คสูงสูงนะคะ เป็นความชอบของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นหนุ่มโสดนะคะ คนนี้อยู่คนเดียวนะคะ เขาก็เช่าบ้านอยู่ที่บ้านหลังนี้ที่สาวให้เช่านะคะ ก็จะมีพ่อเขาแต่ว่าพ่อเขาเพิ่งเสียไปเนาะ พ่อเขาเช่าอยู่อีกห้องนึงชั้นล่างสุดนะคะ ตัวเขาเองอยู่ชั้นสามนะคะ ก็อยู่คนเดียวเป็นหนุ่มโสดนะคะ ก็มีเวลาเนาะ งานอดิเรกก็คืออันนี้แหละค่ะ ประกอบรถแล้วก็สะสมรถนะคะ แล้วก็ มีเขาบอกเขามี อินสตาแกรม นะคะ นี่นี่ค่ะ คันนี้ค่ะ คันนี้เป็นคันที่เร็วสุดนะคะ เป็นรถแข่งสีขาวคันนี้ค่ะ คันนี้จะแบนราบนะคะ เขาถึงวิ่งเร็วได้เนาะ แล้วก็เป็นรถแข่งที่วิ่งใช้รีโมทนะคะ บังคับแล้วก็วิ่งเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถลุยๆเนาะ ฝั่งรถเก๋งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ถ่ายตอนแรกเนาะ นั้นก็จะเป็นรถแข่งที่เขาเรียกรถเลี้ยวโค้งนะคะ ในภาษาเยอรมันที่เขาพูดกับสาวนะคะ แต่ว่าในภาษาไทยสาวไม่รู้ว่าภาษารถแข่งเขาเรียกอะไรเนาะ อันนี้ก็แบบที่ยังไม่ใส่ล้อแล้วก็ยังไม่ใส่ โครงข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ ล้อหนามหรือว่ารถไต่ลุยโคลนเนาะ ไต่เขาไต่หินนะคะ ตอนสาวเป็นวัยรุ่นนะคะ สาวจะไป ขับโคคาร์ท ที่ซีคอนสแควร์นะคะ จะมีร้านเล็กๆให้ขับ อยู่ที่ซีคอนเนาะ ตอนอยู่เมืองไทยนะคะ ตอนเป็นวัยรุ่น ก็มารับชมเพลินๆนะคะ เป็น เพื่อความบันเทิงนะคะ <laughs> ว่าคนเยอรมันเนาะ เขาเช่าบ้านอยู่เข้ามาห้องเขานะคะ เป็นบ้านของเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่ขอไม่ขออนุญาตก็เข้าไม่ได้นะคะ ก็เข้ามาดูก็ตกใจเลยนะคะ มีแต่รถเต็มเลยนะคะ สาวไม่เคยมาที่บ้านเขานะคะที่ห้องเช่าหลังนี้เนาะ ไม่เคยเข้ามานะคะ มีแต่คุณสามีที่มานะคะ เขาก็ตั้งรถโชว์เต็มรถเลย เอ้ยเต็มห้องเลยนะคะ ในห้องรับแขกรอบกำแพงนะคะ ก็มีแต่รถที่เขาทำเองประกอบเองเนาะ แล้วก็สะสมไว้นะคะ เขาบอกว่าเขาก็จะเริ่มลงขายบ้างแล้วค่ะ เพราะว่า มันเยอะเนาะ แล้วเขาก็ใจดีนะคะ ให้ถ่ายวิดีโอ สาวบอกว่าครั้งหน้าสาวจะมาขอมาถ่ายอีก แล้วก็ให้เขาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับรถให้ฟังด้วย เขาก็ยินดีนะคะ เขาบอกว่ามาได้เลย มาได้เลย ไม่มีปัญหา เขาบอก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พามาชมรถ ที่คนเช่าบ้านสะสมนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ